วัสดีครับ ในฐานะประธานสภา ผมขอสั่ง ยุบสภา แล้วก็ไม่ยุบ ยุบแล้วก็ไม่ยุบ ประชาชนปวดหัวไต โอ้พวกมึงทำเป็นสนามเด็กเล่นเลยนะ
เออเออ
อย่าเถียงกันครับ อย่าเถียงกัน
ตีมือเล่นการเมืองในสนามเด็กเล่น
เออ
ไอ ไอเบนไอเบนร้องโอยเลย
จะอยู่ในกล้องเลยเหรอ
ใช่ ใช่
โห โห ดินต้องเข้าแน่นอน
มันคือความมุ่งมั่น
นี่ไงเธอร้องกรี๊ดสาวแตกแน่
ฝั่งฉุบแล้วอะข้างบน
ฟัง
อีอีบอยอ่ะมันไม่มันก็ไม่อยากหรอก
โต๊ะ
ดีพี่บอยไม่อยากหรอก
ไม่ยา ไอเป็นคนแม่
อ๋อมันมีที่จับ
เก่งมากหันหน้าไปตู
บุญของกู บุญของกู บุญของกูไม่ใช่บุญของใคร บุญของกู บุญของกู พี่บอย หุบปากไว้นะเดี๋ยวน้ำเข้าปาก มาครับไปเลย
เกลียดรายการนี้ เกลียดรายการนี้ เกลียดรายการนี้เลยกูทำอะไรวะเนี่ย
คมเดือนหมด
ยัง ยังไม่มาช่วยกูเอง
ยังไม่เอากูขึ้นอีก
ยืนไม่ได้แล้ว เนี่ย
โคตรสะใจเลย
แล้วเนี่ยอะ เดี๋ยวพอซีรีส์ออนไปอ่ะมันใครมันจะมาเชื่อถือ ว่าเนี่ยเป็นสส
เพื่อนๆสามารถดู อี พี อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ